Three go.
หนึ่ง สองหนึ่งสอง หนึ่ง สองสาม สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่มันก็ ถ่ายคลิปแม่งก็ไม่พุ่งมันก็ไม่มากัน อย่างเงี้ย เซ็งว่ะ เฮ้ยเนี่ย
อะไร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 
ไปเดี๋ยวมา
ฮะ ไม่เตะบอลมั้งเอ้าบอลอยู่นี่ดีกว่า
ไม่รู้ว่ากูจะทำคลิปอ่ะ ฮะ
เอาจะมาทำคลิปกันเหรอ
นี่วันนี้เราก็
อ๋อ ขอถ่ายด้วยขอถ่ายด้วย สวัสดีครับ เอ้าโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร
ครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป
อะไรก็ไหว
คนบ้า
เฮ้ยเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปตรงข้ามนะครับอย่างนี้อย่างนี้ดู หนึ่ง สองสาม น่า โดนแป้งครับโดนแป้ง โดนแป้งครับโดนแป้ง เฮ้ย โดนแป้งเลย
โอ้โห เดี๋ยวหันเลิกเกมเลยครับเนี่ย
มาครับ มาเอาหน่อยครับว่าใครจะ
อุ้ยหนาวเลย
ได้เริ่มเล่นก่อนครับ
ใครคนแรก
ไอ้บา
ไอ้บาร์คนแรกใครคนสอง
เอา
อะไร
เอามา
โอเค
สามตา ใครทำ เหมือนตรงข้ามคนนั้นโดนแป้ง
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมน้องพร้อม
สามหนึ่งเริ่ม เฮ้ยเอาว่านี่
นะ
นับด้วยดิ โอ้
หนึ่งสองสาม
นี
เ
หนึ่ง
่ผิดละหนึ่ง
อ
สองสาม
นี
เ
หนึ่ง่
ผิดละหนึ่ง
อ
สองสาม
นี
เอ่
หมดหมดเลย เอาละ
ตาย ไป
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอาเช้าอ่ะหนึ่ง
เอามาหนึ่งสองสาม
เอ้ยโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อ่ะ
เช้างานดิ เออเอาไป
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
โดนหนึ่ง ตอนแรกเปิดคลิปก็โดน
ครับครับเทมือครับเทมือครับ คุณวานตัวนะครับ เอาสองมือ
อืมฟิวหันตะกล้องเลย อืม
ชมเนี่ยชมเนี่ย
เอ้ยโอ้โหไหนไหนหันหน้ามา หันก่อนหันก่อน หันก่อน ไม่โดนหน้าเลย
เอาเพิ่มไหมเพิ่มไหม
พอแล้วสน
ไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่น
มา ต่อไปต่อไปผมก็ต้องเจอกับ มาพร้อมนะครับ ทำการ
ทำงานอยู่กลางนะ
One, two, three, go!
หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง สองสามเอ้ย ยัง
คนบ้าเล่นกันด้วยเลย
หน
ไอ้นนบ้าไปแล้วหนึ่งอเมซอนอเมซอนเสื้ออเมซอน
ึ่ง สอง สอง สามเอ้ย หนึ่ง หนึ่ง สองสาม เอ้ย ต่อผม
หนึ่งสอง
เอ๊ะ
เรียบร้อยหนึ่ง
หน้านิ่งว่ะ
สอง
เหมือนตอนปีใหม่อะสอน่ส่องไฟฉายส่องไฟฉาย
ห นึ ง สองสองไปไหน อ่อนเอาแบมือ
โอ้แม่ง
ใครโดนเนี่ย
ผมผม
สองครั้ง
โอ้ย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 
อีกหนึ่งรอบ เอาเลย
เต็มหน้าอยู่เฉยแล้ว โอ้ยหายไปหน่อยฮะ
มามา ทำการทำการ
เด็กช่วยเลย
ครบแล้วใช่ไหม
เขาใครเขาใครลูกเสือเนี่ย
สอนดิ ตามมึงผมมาทำการเนี่ย
วันตีสองสาม
หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สองสาม
อะไรวะ เอาใหม่
หนึ่งสองสาม ยังยังหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตักเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบ หนึ่งสองสาม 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 คนละที
คนละทีคนละที
เอาก่อนเลย
ไปก่อนเนี่ย
เอาก่อนเอาก่อน
ผมก่อน
ช้าๆน้อยไม่ต้องรีบเดี๋ยวให้ทันกล้องด้วยเออเอาเอาเอาเลย
นี่ครับ
โอ้เสยขึ้น หันมาก่อนหันมาก่อน เอาคนละทีไอ้วาเสยขึ้นอย่างงี้ วา
โอ้
เสยขึ้นอย่างงี้วาดู
โอ้โหโอ้โห
ขึ้นอย่างงี้ขึ้นอย่างงี้ เอาเลยเอาเลยเลย
ปัก
หันมาหันมา พูดหน่อย
แม่งเต็มหน้าเลย
โอ้ย
มีคนหนึ่งยังไม่โดน มีคนหนึ่งยังไม่โดน เดี๋ยวไปดูนู่นนู่นไป
เอ้ยจับล็อกตัวไว้ เอ้ยเอ้ยมาจับไว้จับไว้
วันนี้ วันนี้
เป็นไงบ้างฮะ
วิ่งตามเลย
แป้งรองพื้นเบอร์เบอร์อะไรเนี่ย
ดูดีครับ วันนี้
เอาดิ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  เอาดิเอาดิ
อย่ามาแล้ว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 คลิปละ ก็สำหรับใครใครชื่น ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับอย่าลืมไปกดติดตามสองช่องนี้นะครับ วัดทีวีครับของไง Channel ฮะ อย่าครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฮะ แล้วก็เคฟซิ่งด้วยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไป
สวัสดีครับ
ไปยังไง
แป้งมาสอนแป้งมา